ที่ เยอรมนีนะคะเยอรมนี coffee morning มาค่ะ นี่เห็นไหม จำๆเลย สุกคาต้นนะคะ ทุกคนค่ะ สุกคาต้นก็คือ เนื้อเขาจะ ออกสี เขาเรียกว่าสีอะไรเนี่ย สีม่วงม่วงๆอ่ะ ชมพูม่วงม่วงๆสุกคาต้นนะคะ แซ่บแซ่บ พี่มาดามจ๋า พี่มาดามกุญแจแห่งรักพี่ไปไหนเนี่ย ใครถอดมาดามดิฉันออกคะ ไม่ใช่ พี่มาดามพี่มาดามอย่าเพิ่งไปไหนนะ มาดามพวกเทินโอ้ลูกชายก็เอาน้องหมา มาแย่ง <laughs> ซีน เอามาเอา come here if you want puppy here don't drop in the dip เอามาหมาก็มา มาค่ะ อันนี้ <laughs> มาค่ะเช้าสายบ่ายเย็นมา เห็นไหมมานะคะนี่ น้องปุ๋ยสวัสดีค่ะ ไลฟ์แบบนี้ดีค่ะ <laughs> ลูกชายมา catch <laughs> ไปแล้วค่ะนางดีใจแล้ว Pay attention please <laughs> ไลฟ์แบบนี้ดีค่ะ ดีค่ะ คุณพี่เขาไม่ดีได้ไงโหย อะไรเนี่ยมาหมดถ้าสดชื่นค่ะ อันนี้ก็คือ เขาเรียกว่าผลไม้ตามฤดูกาลนะคะ คือฤดูตอนนี้เป็นฤดูเชอรี่นะคะเชอรี่บ้านวิกกี้กำลังสุก สุกงอมค่ะ <laughs> อุ้ยอ้าวต้นไม้จ๋าพี่เทพให้หัวใจ ให้หัวใจเต้นตุบตุบตุบไปสามดอก <laughs> ดอกนั้นเป็นไหนหัวใจคุณพี่ คุณพี่ เอาทุกคนค่ะ เกลือก็มาเชอรี่ก็มีเอาแล้วเมื่อกี้เอาเกลือไปชาวบ้านจะช่องเห็นทำไมเนี่ยโอ๊ยเมื่อกี้หันมาหันมา โอ้ยหันใหม่นะคะ หันผิดชีวิตเปลี่ยนทุกคนค่ะ เอา ครั้งนี้หนึ่ง ครั้งนี้หนึ่งใช่ไหมหนึ่งคืออะไรคะ หนาวค่ะ ตอนนี้นะคะเอาต้นไม้คิดถึงนะ คิดถึงจ้ามาดามสวัสดีลูกอะไรสีชมพู <laughs> พี่ต้นไม้ไปอยู่เยอรมนีนานหรือเปล่าเนี่ย ลูก มังกร ลูกมังกร เดี๋ยว หนาวหรือเปล่านะคะ เดี๋ยววิกกี้จะดูให้วิกกี้เป็นพยากรณ์อากาศก็เป็นตอนนี้17องศาค่ะทุกคนค่ะ ตั้งแต่ออกมานี่20เหลือ17แล้วค่ะ ทุ่ม 44 นาทีเป็นของตัวเองนะคะ บ้านเมื่อกี้มันเป็นหน้าร้อนนะสังเกตไหมทุ่มหนึ่งนี่ดวงอาทิตย์กำลังสวยงามเดี๋ยวจะพาไปดูพระอาทิตย์ตก ที่บ้านมีพระอาทิตย์ตกเป็นของตัวเองนะคะ เอาคุณ Music and Nature สวัสดีค่ะ หัวใจกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะยายวันจ๋าจากคุณนิสานะคะโอ้ คุณพี่วันบอกว่าแหมเธอจะมามังกรเฉยๆไม่ได้มันมีชื่อแก้วมังกรด้วย วิกกี้มีมีดตัดนะคะ แต่ว่าจะไม่ตัดต่อหน้าประชาชีเขาจะบอกหูวิกกี้ใจร้ายไม่ได้ไม่ได้วิกกี้ไม่ใจร้ายนะคะวิกกี้ใจดี คนจะใจดีกว่าวิกกี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ ในโลกนี้ โลก เขาเรียกอะไรโลกอะไรล่ะโลกน้อยๆแห่งนี้ วิกกี้นี่แหละเป็น คนใจดีที่สุดแล้ว อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้ อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย เอาทายสิคะว่ามันจะเป็นสีอะไรเนี่ย นึกว่า <laughs> เสียงกระซิบจากใจสวัสดีจ้าเอาเสียงกระซิบอยู่ไหนจ้าเอาสว่างพอดี เสียงกระซิบจ้าเสียงกระซิบจากใจ สวัสดีนะจ๊ะทุกคนค่ะ เอารักกันค่ะ คุณ เดี๋ยววิกกี้ไปกอดคุณมิวสิกก่อน คุณมิวสิกจ๋าอ่ะ subscribe นะคะ music นะคะ and nature นะคะ I am number 350 of your นะคะ แล้วก็ไปช็อตให้นางหน่อย อยู่ไหนคะเนี่ยอุ้ยดูดูสิคะอยู่ไปอ่านป้ายบ้านเขาก่อน <laughs> นางก็อยู่ต่างประเทศ สวัสดีนะคะ เสียงเพลงไม่มีลิขสิทธิ์ค่ะ Travel around the world. Thank you so so much, sweetie. I'm number 350 of your subscriber นะคะ Music and Nature. Thank you so much, sweetie. เอาทีนี้มาลุ้น ใครลุ้นหรือยัง ใครมาหรือยัง อุ้ยวิกกี้เป็นไรคะวิกกี้ Time to go. Yes, time to go ก็มานะคะทุกคนค่ะ มาค่ะ มาสวยงามอร่ามตากลางค่ำกลางคืนขับรถไปดูไฟกับ Music and Nature นะคะ Okay, now we have to see what the color in this แก้วมังกร สาวไทยจ้าสาวไทยบอกกดก่อนนะคะอุ้ยไม่เป็นไรค่ะ เขาเรียกอะไรเนี่ย มันไม่ไหลเหรอจ๊ะ เดี๋ยวมัน traffic jam อ่ะทุกคนค่ะ ไม่เป็นไรนะคะทุกคน